เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศที่บนยอดแม่นิคีครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ลำบากมากเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เราก็ขึ้นบนยอดแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับผม กว่าจะได้สัมผัสธรรมชาตินี่โอ้โหทางแย่ลำบากมากนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ผมก็มาถือที่เป้าหมายของผมแล้วนะครับนี่มีกระท่อมหลังหนึ่งครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่ขอและแม่นิโกรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มองอะไรไม่เห็นครับมีแต่หมอกควัน นี่วัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> นี่ ที่นี่ก็มีสัญญาณเต็มนะครับ สี่จี นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านแม่นิคีนะครับที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็แสงค่อยๆจะออกแล้วนะครับนี่ หมอกก็จะทยอยออกหายไปแล้วนะครับ นี่หมอกความ นี่ หมอกทยอยหายแล้ว นี่ที่นี่ก็มีวัยรุ่นด้วยนะครับ โอ้ <laughs> เรเก้เรเก้ มันมาได้ไรแก ตัวเก้เรเก้เนาะ อ๋อ อ๋อที่นี่ก็มีสัญญา สี่จี เต็มนะครับ เล่นเกมไม่ไม่ติดขัดอะไรนะครับ
ไอ้มึงตัวไหนวะ
เล่นเกมอย่าลื่นเลยนะครับผม
เออตั้มเลย
นี่
ไม่เฮียมึงตัวไหนวะ
เล่ไว้เล่เนี่ยอย่างดี
ตอนนี้ก็เราก็จะเริ่มเห็นหมู่บ้านแล้วนะครับนี่ หมู่บ้านแม่นิคีนะครับ หมอกทยอยหายแล้วนะครับ ทีนี้ศาลานี้ก็จะเป็นพวกวัยรุ่นเด็กๆมาสร้างไว้ขึ้นมาเล่นเกมนะครับ มันจะมีแค่จุดนี้นะครับที่มีสัญญาณครับ บรรยากาศ บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้เปิดโทรศัพท์แล้วนะครับนี่ Lazada อีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ส่วนวัยรุ่นก็เล่นเกมนะครับ นี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเลย <laughs> ส่วนผมก็จะดู TikTok หรือ ดู YouTube นะครับ มีสัญญาก็ใช้ได้อยู่นะครับสัญญา
มาคือมาเวอเบ เมียขอเฮโล โจ เฮโลโอมาโลตาเลเวพา
ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ในกระท่อมแล้วนะครับ
ทำไมไม่เรียนนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในกระท่อมก็เย็นสบายนะครับผม นี่ นี่บรรยากาศในกระท่อมนะครับ เล็กๆที่หาความสุขได้นะครับแต่หาซื้อไม่ได้นะครับผม บรรยากาศที่ดีต่อสุขภาพก็คือบรรยากาศนี้นะครับโอ้โหชอบ ชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แค่มาถ่ายบรรยากาศเล่นๆครับ แต่อากาศก็ดีนะครับธรรมชาติก็สวยดีนะครับ แถมยังมีวัยรุ่นมาเล่นเกมด้วยนะครับสัญญาเต็ม <laughs> ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพลงใหม่ของผมนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ